สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการ ซื้อแชร์นะครับ อันนี้เป็นกรณีการซื้อแชร์เพิ่มนะครับ ซึ่งผมเนี่ยซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว10 กว่าแชร์นะครับ ตอนนี้ผมจะซื้อเพิ่มเข้าไปอีก1แชร์นะครับ ก็ มูลค่าของ1แชร์เนี่ยคือ50เหรียญใช่ไหมครับ ตอนนี้ balance ผมจะใช้ balance ผมซื้อนะครับ ตอนนี้ balance ผมครบ50เหรียญละ ผมจะทำการซื้อนะครับ เมนูที่เข้าไปทำการซื้อแชร์ก็ ตรงนี้ฮะ ตรงเมนู 20 PPC นะครับ ตัวนี้นะฮะ slash 1000 TE credit นะครับ คลิกเข้าไปเลยฮะ จากนั้นเนี่ยพอมาถึงหน้านี้ครับ พอดีผม set up banner ไว้ละ ผมมี banner 1ตัวละนะครับ คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ set up banner เนี่ย ก็ให้ กด set up ได้เลย นะครับ แต่ถ้า คนที่มีอยู่แล้วนะครับ สามารถ buy ad pack ได้เลยนะครับ อย่างกรณีนี้ผมมีอยู่แล้วให้ buy ad pack เข้าไปเลยนะครับ นี่นะฮะ จะเข้าสู่เมนูนี้นะฮะ ก็ จะระบุว่า service price ก็คือตอน1แพ็คเนี่ย ราคา 50 เหรียญนะครับ เราจะซื้อเท่าไหร่ ผมจะซื้อ1แชร์นะครับ 1แชร์ก็ แล้วก็เลือกตรง select processor ก็ให้เลือก แหล่งเงินนะครับ แหล่งเงินที่จะใช้ซื้อนะครับ ผมใช้ from balance ก็ คือจาก balance ที่ผมมีจาก account ผมนะครับ พอเลือกตัวนี้เสร็จแล้วครับ preview ดู นะครับ พอ preview ดูเนี่ย มันก็จะ preview ดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่ 50 เหรียญ คิดเป็นยอดสุทธิเท่ากับ 50 เหรียญนะครับ นี่คือข้อดีของการใช้ balance ซื้อนะครับ มันจะไม่มี ค่าเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมนะครับ จะไม่มีค่าธรรมเนียม 1 แชร์ 50 เหรียญก็ซื้อ 50 เหรียญไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ พวก PayPal อะไรเงี้ย ดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยฮะ มันจะมีใช้ PayPal มี ชาร์จ 3.9% นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ Payza ก็มีอัตราของมัน แต่ละแบบก็จะมีอัตราค่าธรรมเนียมของมันนะฮะ แต่ผมใช้ balance ซื้อเนี่ย ก็คือไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมละนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อครั้งแรกเยอะๆจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าซื้อครั้งต่อไปเนี่ย เราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมละนะครับ อย่างกรณีผมกด Pay Now เลยนะฮะ จะถามว่า Are you sure คุณแน่ใจหรือเปล่า ก็โอเคไปครับ มาตอนนี้คือ payment result นะครับ นี่บอกว่า thank you the payment has successful request ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือวิธีการซื้อแชร์นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ